โห สมกับเป็นผออาจารย์หมอนี่เนาะ
คุณหมอแล้วเรื่องตรวจผมล่ะครับ
โอ้คุณเชิญไปที่ห้องเอ็กซเรย์เลยนะครับในระหว่างนั้นชิโนสุเกะคุงอยากดูห้องเอ็กซเรย์เลยนะครับ
ดูครับดูครับดูครับ
เออ
คือไม่ต้องนอนก็ได้ครับขอเป็นท่านั่งก็พอแล้วอะ
อ้าวอ๋ออ๋อครับไม่ไม่บอกแต่เมื่อกี้จะเป็นอะไรไหมครับเนี่ย
เรื่องเอ็กซเรย์ก็แค่ถ่ายรูปเท่านั้นครับอย่ากลัวไปเลยนะ
เปล่าๆแล้วครับที่กลัวนะไม่ใช่ขาแต่กลัวลูกชายจะไปสร้างเรื่อง
แล้วเนี่ย ฉันเก็บสะสมครบตั้งแต่แบบแรกเลยเนาะเป็นยังไง
嗯，谁能帮助乐迪呢？啊， <laughs> 嘿， 그럼 도움이 필요하겠는걸? 슈퍼윙스 출 多多的超酷工具箱肯定能帮上忙的。 <laughs> 嘿，
อย่างนั้นก็ เป่ายิง
สวัสดีครับ
ชอบรายการนี้จริงๆ
ทำไมทำไม
ชอบข้าวกล่องฮะข้าวแข็งโป๊กเลยฮะ
ข้าวเขาเป็นเม็ดข้าวเขาเป็นเม็ด
อ่าอาจารย์ว่าไง
สาไม่พูดแล้วมึงมาพูดทำไมอ่ะ ข้าวมันหกไปเม็ดหนึ่งโดนกระจกอะล้าว พูดเล่นพูดเล่น
กลุ่มคุณเนี่ยในกระแสโซเชียลนะทุกครั้งที่ออกมาแต่ละคลิปเนี่ยคนดู เป็นร้อยล้านคนนะฮะ
โอ้ยไอ้นี่มันซื้อยอดวิว
เขาเป็นผู้ชายที่ใช้เงินซื้อได้ทุกอย่าง